สวัสดีพี่น้อง พี่น้องเมื่อวานนะคะ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่พี่น้อง เลี้ยงลูกอยู่บ้านพี่น้องเลี้ยงลูกก็บ่ได้เลี้ยงลูกซื่อๆเด้เลี้ยงลูกเฮ็ดคอนเทนต์นำพี่น้องหมู่เจ้า เจ้าได้นับบ่ว่ามีจักคลิปข้อยนับได้8คลิปเมื่อวานน่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ตั้งแต่นะคะถ่ายตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพอบ่ทันได้อาบน้ำพ่อบ่ทันได้อาบน้ำตื่นขึ้นมาพ่อก็บ่ได้อาบน้ำอาบน้ำให้ลูกก็เป็นหนึ่งคลิปแล้วครับท่านนะคะป้อนข้าวลูกก็เป็นหนึ่งคลิปแล้วครับท่านนะคะมาไลฟ์สดอีกพี่น้องออกไปช้อปปิ้งไปซื้อโต๊ะ ซื้อของอันเล่นให้ลูกอีกก็เป็นคลิปนะคะ ออกไปกินอาหารกินอาหารครอบครัวกับคลิปนะคะ พี่น้อง เจ้าเชื่อบ่ผู้ใหญ่บ้านหาเงินนั่นเฉพาะคลิปเล่าหาเงินได้เป็นล้านนะคะเล่าขยันนะคะเล่าขยัน เวลาเป็นเงินเป็นทองนะเพิ่นน่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อบ่ได้พักผ่อนนะพี่น้องเห็นแล้วก็รู้โตนนะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเป็นคนขยันนะคะ การลงคลิปเยอะๆนะเพิ่นบ่ได้ลงคลิปแบบเฮ็ด ทิ้งเฮ็ดขว้างเด้ลงแล้วได้ตังค์นะเพิ่นก็ขยันล่ะเนาะ ถึงเพิ่นสิเป็นคนดังนะคะ ถึงเพิ่นสิมีเงิน หลายนะ แต่เพิ่นก็ขยันเห็นบ่พี่น้องตื่นมาบ่ต้องล้างนะ ใส่ฟิลเตอร์นะคะ ก็ได้คลิปแล้วพี่น้อง มันเป็นคลิปเรียวๆเพรียวๆนะคะ ป๊าดนะคะ นี่แหละคนจะรวยนะคะ คนจะรวยนะคะ มีแต่ขยันนะคะ คนขยันเท่านั้นที่จะรวยนะคะ คนขี้คร้านบ่มีรวยดอกพี่น้อง บางคนก็โอ้ย มีเงินนิดหน่อย คลิปก็บ่อยากสิลงพี่น้อง เงิดหลายนะคะเว้าให้ผู้ลางคนนั่นล่ะว่านะคะ ส่วนคนที่รวยและขยันนะคะ มีแต่จะรวยไปหน้านะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นอกจากจะดัง นอกจาก จะเป็นคนดีนะคะ เพิ่นมีแต่สิรวยไปหน้านะคะป๊าดเบิ่งลูกดีขนาดเด้อพี่น้องอาบน้ำทาครีม เปลี่ยนแพมเพิร์สนางเฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะ นางรักลูกนางทำได้ทุกอย่างนะคะ ไผว่าผู้ใหญ่บ้านอ่อนแอนแล้ว เป็นคนบ่ดีนางเป็นคนดีนางเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ รักแล้วรักมากก็แค้นมากเจ็บมากนะคะ รักแรก ก็เจ็บนะคะ ฝังใจนะคะคำว่าเจ็บแล้วฝังใจนะพี่น้องเพิ่นนั่น ถึงได้บ่ยอมคืนดีก็ย้อนว่าเพิ่นเจ็บนะคะ กลับไปก็เจ็บคือเก่านะคะ หลุดพ้นแล้วล่ะเพิ่นว่านะคะ ในเพลงเลยตามเพลงเลยเด้อพี่น้องผู้ใดที่เชียร์ให้เพิ่นกลับมาดีกันนั่นข่อยก็เคยเชียร์อยู่พี่น้องข่อยรู้ตนเด็กน้อยนะคะ แต่ความรู้สึกของเพิ่นนะคะ ถึงทางเมียก็บ่แคร์นำน่ะพี่น้องเอ้ย